สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็มีเหรียญมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่พิเศษมากๆนะครับผมจำนวน ห้า เหรียญนะครับ มาเริ่มกันที่เหรียญแรกเลยนะครับผม อ่าเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผม อ่าเหรียญนี้จะเป็นแบบขอบเฟืองนะครับ แล้วก็พู่เป็นแบบพู่ยาวนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือ อ่าจะเป็นเหรียญบล็อกแตกนะครับผม นี่นะครับอ่าก็จะเป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่เรียบนะครับ แล้วก็สวยนะครับ แต่ตรงนี้เกิดจากการผิดพลาดในการผลิตนะครับผมอ่าถือว่าหายากมากนะครับ ความสวยก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับผมอ่าทุกท่านลองดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม อ่านี่นะครับ ก็จะแตกไปทั้งทั่วตัวเหรียญเลยนะครับผม อ่าราคาตัวนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ของผมก็ขายอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผม ลดจาก สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะลดแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เหรียญต่อมาจะเป็นเหรียญสิบ สตางค์นะครับผม พศสองพันห้าร้อย นะครับ อ่า ตรงนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับผม ความหายากของเขาก็คือยากมากนะครับผม อ่า ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าเหรียญหนึ่งด้านจะมีลักษณะเอียงนะครับผม ก็จะเอียงไปทางด้านซ้าย สี่สิบห้า องศานะครับ ถือว่าสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญที่สามนะครับผม จะเป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญนะครับผม เหรียญนี้จะเป็นขอบเฟืองนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่พระเศียรเอียงนั่นเองนะครับผม อ่าก็คือด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เหมือนเหรียญที่แล้วนะครับผม ความหายากของเหรียญนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญ Error นะครับผม หรือว่าเหรียญตลกนั่นเองนะครับ ความสวยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับผม อ่าราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ลดจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม อ่าทุกท่านลองดูนะครับว่าเหรียญนี้สวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดที่อยากสะสมนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม มาที่เหรียญที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับผม พศสองพันห้าร้อย นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเฟืองนะครับผม ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือพระเศียรเอียงเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ นี่นะครับผม ความหายากของเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าหายากนะครับ อ่าก็เหมือนเหรียญที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับผม เพราะว่าเป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ เหรียญนี้ก็เลยหายากนั่นเองนะครับผม ราคาในเว็บไซต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าก็มาถึงเหรียญที่ห้านะครับก็จะเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวนะครับผมจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ อ่าเหรียญนี้ถือว่าหายากมากนะครับ ใส่กรอบไว้อย่างดีนะครับผมเหรียญนี้นะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือความเก่านั่นเองนะครับอ่าความหายากของเหรียญนี้นะครับถือว่าหายากมากนะครับด้วยความที่เหรียญนี้อ่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผม อ่าแล้วก็ผลิตมานานแล้วนะครับผมทำให้เหรียญนี้หายากมากๆนะครับ ความสวยของเหรียญก็คือสวยมากนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลดจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ท่านใดที่อยากสะสมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมเพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมภายในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็จะชื่อเว็บไซต์ sasomsub ดอท คอม นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีของสะสมอื่นๆนะครับทุกท่านก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับผมก็จะมีเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเหรียญหายากเพียงเท่านี้นะครับผมผมก็จะมา แนะนำเหรียญเรื่อยๆนะครับท่านที่สนใจก็สามารถกด subscribe ไว้ได้นะครับผมแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ